เออปรากฏว่ามเหสีเนี่ยที่เป็นแม่
พี่นุ๊กสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไว้วัด Lengnoeiyi ค่ะไปเยาวราชกันค่ะ ทำบุญสักหน่อย
เราเป็นคน
หลังจากผ่านวันเกิดมาแล้ว
ปีชง
สองวัน ปีนี้ใช่ปีนี้ชงชงเต็มเต็มเลยค่ะ
ปีชงหรือเปล่า อ้าวเหรอ
ตั้งแต่ต้นปีเลยค่ะ
อ้าวเหรอ
อืม
ต้อง Lengnoeiyi ใช่ไหม
ป่วยไปสองรอบสองโรค
<laughs> ดูหน้าคนป่วยหัวเราะ
ใช่ค่ะ สถานีวัดมังกร ตอนนี้เราอยู่ที่สถานี เอ็ม อาร์ ที วัดมังกร
เพิ่งเห็นว่ามันมีกล้องหน้าด้วย
อ๋อ กล้องหน้าก็จะ
เอ้ยมันมี มันมีไอ้นี่หน้า
สามารถกลับกล้องได้
เออกลับได้ไหม ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ใช่มือถือ
เออ
อันนี้ GoPro อ๋อสวัสดี GoPro
ฉันก็งงไป
ปกติเราต้องสวัสดีกัน ทางออกที่สามค่ะ
คิดว่ามันจะเป็น สี่ เค ที่ดีกว่า
อืม
มันจะชัดเพราะปกติถ่ายอันนั้นมันจะเบลอเบลอ
ใช่แบบเอามากินกัน
ใช่แต่กลิ่นมันแรงเนาะ กลิ่นน้ำตาลอะถึงแล้วใช่ไหม ถึงแล้วหรือเปล่าก่อน
ตาก็ได้ หลับตาหยุดยังไง
มาครับ บุญสะเดาะเคราะห์แก้ปีชง เดินตามลูกศรสีเหลืองทำบุญลงชื่อเสริมดวง สวยเอี๊ยะทำพิธีปัดตัวสะเดาะเคราะห์แก้ปีชง เดินตามลูกศรสีแดงได้เลยครับ กรอกข้อมูลเสร็จแล้ว เดินตามลูกศรสีแดง ไปที่ตัวสะเดาะเคราะห์แก้ปีชง เดินตามลูกศรสีแดง สองครั้งทำแทนไม่ต้องปัดตัวเสร็จแล้วฝากด้านหน้าครับ
อืม
อธิษฐานตามใบสีแดง แล้วปัดตัวสองครั้ง
เรียบร้อย
ปัดเรียบร้อยแล้วด้วย
ตัวเสร็จแล้วฝาก
ถ่ายไม่ทัน
อธิษฐานตามใบสีแดง แล้วปัดตัวสิบสองครั้งทำแทนไม่ต้องปัดตัวเสร็จแล้วฝากด้านหน้าครับ อธิษฐานตามใบสีแดง แล้วปัดตัวสิบสองครั้งทำแทนไม่ต้องปัดตัว
เนาะที่เก็บด้านหน้าแบบนั้น
เรียบร้อย
เสร็จแล้วฝากด้านหน้า
ไปด้านหน้า แต่ไอตอนหลังอะไม่ต้องอะไรหนูงงไม่ต้องอะไรสักอย่าง
เดินตามลูกศร
ตอนนี้เราไหว้พระแก้ปีชงกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นกระบวนการที่รวดเร็วมากค่ะแค่ซื้อใบแดงหนึ่งใบหนึ่งร้อยบาทเสร็จแล้วเดินตามเส้นสีแดงไปไหว้เทพเจ้าไทยสวยเอียะค่ะปัดออกจากตัวสิบสองครั้ง เสร็จแล้ว เป็นอะไรที่แบบ
อ๋อเออ นี่นี่ไปกินนั่นไหม ข้าวพม่า
อ๋อ
ร้านนี้เหรออาสัมปั้น <laughs> แวะร้านนี้ไหม
เรียบร้อยค่ะ
เดี๋ยวเรานั่งกินตรงนี้ก็ได้ใช่ปะ เนี่ย แต่ไม่ต้องห่วงตักความจำดีกว่าพี่เยอะ
ธรรมดาเองแพ็คละเก้าสิบบาท
พี่ยิ่งมีเพื่อนเดินพี่ยิ่งไม่จำอะไร
แล้วก็เดินผ่านร้านขนมหวานอินเดียด้วย ดูคนละร้าน
คนละซอยหรือเปล่า ไม่ใช่ร้าน จะเดินไปถึงวัด
แล้ว
นี่ไงเออ นี่ไง
ร้านขนมหวานอ่ะใช่
ใช่
โอ้
ต้องการอะไร
แรงมาก
วิ่งเร็วมาก อ๋อเขาเขาคือเขาไม่เร่งมันก็ไม่ขึ้นอ่ะเนาะ นี่ไงร้านขนมหวาน ที่เรามากินวันนั้น อืม
มีร้าน
ตักเก่งจำได้ ร้านนี้ค่ะ นี่
อันนี้เรากินเราเรียว เอาเปรี้ยวเหมือนเดิมไม่ใช่ บูเทก้า วันดาบู ข้าวของแห้ง
ยำใบบัวบกเหรอ หรือพี่จะกินยำขนมจีนดีวะ อันนี้คือ
วันดาบู อร่อย เป็นเหมือนแป้งถั่วเหลือง
อ่า นี่
อร่อยมาก
จะมีสองอย่าง
กับต้ม
อืมขอบคุณค่ะ ยำใบบัวบก
อันนี้หอมมีอยู่แล้วใช่ไหมเดี๋ยวได้ไม่ซอย
นี่คือยำขนมจีน
เผ็ดเหรอ เผ็ดหนูไม่ค่อยสู้เลย
เผ็ดจริง
มันแบบกรอบๆเองเหรอ
ผักดองแทบไม่รู้รสเลย เผ็ด เดี๋ยวจะบอกว่าเผ็ดไม่พอ นี่
พริก เติมได้ค่ะ โหคนโคตรเยอะเลยรสชาติพริกขั่ว
เกลี้ยง อิ่มแล้วก็เดินออกมา แยกบ้านหม้อ เลี้ยวซ้าย
ใช่ร้านนี้แหละ
น้ำปลาต้องร้านนั้นเหรอ
ใช่ ไว้เอ
อ๋อ ร้านเขียวๆเหรอ ใช่ไหม
ใช่ถูกต้องค่ะ เรามาถึงแล้ว
เฮ้ยประตูนั้นน่ะ
เราเดินไปก่อนเลยไหม เดินไปก่อน เป็นหัว
ใช่ สวยจัง
หัว
อายุปูนนี้เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย ไม่ค่อยเดินมา
แล้วฝั่งนั้นคืออะไรอ่ะโรงเรียนวัดราชา คืออะไร
ไม่รู้อ่ะ ตอนนี้ไม่รู้ว่าทิศไหนเลยเนี่ย
ใส่เม็ดบัวพุทราจีนแล้วก็รากบัวค่ะ ค่ะ สามอย่าง แล้วก็อยากกินที่พี่บอกว่า อะไรสักอย่างที่น้องเขาบอกว่าอะไร
เออ ที่
อันนี้เหรอ
ใช่ อยากกินน้ำมะพร้าวอ่ะ
แล้วก็น้ำเต้าหู้ในน้ำในน้ำมะพร้าวหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวกินด้วยกันนะ
นี่เปิดกล้องไว้เนี่ย
ใช่ เปิดแล้วถึงได้ดันไว้งั้นไง
สังงั้น แขนใหญ่บัง ก็นั่งรถไปลงแถวสนามหลวงได้
อืม
อืม
ใช่
แต่อาจจะต้องเดินทะลุไปฝั่งนู้น
เดิน แต่วันนี้ไม่ค่อยร้อนเนาะ
เดินไปนะ ใช่มันเหมือนฝนจะตกแต่มันไม่ตก
ก็พอได้อยู่นะอืม ขอบคุณค่ะ อุ๊ยตายสวย
มีแปะทองด้วยน่ารัก
<laughs> ไม่กล้ากิน โอ้ยขอบคุณค่ะ เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งก่อน เอาเอามือเข้ามา
อันนี้คือยังไง
อืม
อันนี้เป็นวุ้นใบ
คะ
ค่ะ
เตยนะ
เฮ้ยน่ารัก วุ้นใบเตย
อืม
จะให้น้ำเต้าหู้เติมมาอีกหนึ่งเหยือก
ยอด
เราก็ เทเทรินรินไปค่ะตอนนี้เราสั่งแบบคั่วเข้มมา
เมื่อกี้หวานไหม
หอมกลิ่น ไม่หวานนะคะหอมกลิ่นควันเราสั่งแบบไม่หวานด้วยค่ะ
เอาไม่หวาน โอเค
หอมกลิ่น ควันไฟจริงๆด้วยค่ะ ออกเสียงควันไฟไม่ชัดเพราะเป็นคนใต้
ควัน ควันไฟ
จะบอกว่าไอเนี่ยไม้จิ้มอันเนี้ยส้มอันเนี้ย
สวยมาก
ที่บ้านเคยมีด้วยอะตอนเด็กแล้วตอนนี้หายไปไหนแล้วไม่รู้มันเป็นเหมือนส้มฝังด้วยมุกอะ
อ๋อเหรอ เพราะตอนเด็กอะเราไม่ใส่ใจ
หายไปหมดเลย
ถ้าถ้าเห็นตอนนี้เราก็เก็บ
นี่คือวุ้นใบเตย
ชอบมาก
ดูความใบเตยนะ ใบเตยใบเตย
มันมันไม่เหมือนใบเตย มันเหมือนใบบัวบกเนาะ
มันคือเคี้ยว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  คนละครึ่งกับพี่นกอะเหมือนร้านชั่วคราวอะแค่เอามาตั้งเป็นแบบช่วงช่วงเวลาหนึ่งแค่นั้นนะคะ
อืม
พ่อค่ะ
ที่ไหนนะ ที่ไหนนะ
เทเวศ
ไปกันเถอะ
ไม่ป่านนี้หมดแล้วเขาขายหมดเร็วมาก
เราจะไปเห็นพ่อค้าได้ไงล่ะ
เดี๋ยวมันจะลื่น
เอาทิ้งลงไปในนี้ ขอบคุณค่ะ
พี่นุก ไม่เคยเห็นแบบคนตามถนนที่แบบหน้าขาวแบบนั้นเลยอ่ะ แล้วเป็นพ่อค้าซาลาเปา
ไม่ใช่
ขายหมดแล้วเหรอคะน้องขายดีมากเลยน้องเหรอขอบคุณครับแล้วแบบ เฮ้ย
แค่เราไปถามเราก็เขินแล้ว
ยิ่งกว่าดาราอีกคือหน้าธรรมชาติด้วยคือหล่อแบบเกิดมาหล่ออะ
เขาขายกี่โมง
ไม่ได้หล่อแบบทำ น่า
อันนี้ถามจริงๆ
คิดว่าน่าจะประมาณหกโมงครึ่งหกโมงเช้าแล้วตอนที่หนูไปถึงอะประมาณแปดโมงก็หมดแล้ว
พรุ่งนี้พี่จะไปนะ
วันเสาร์อาทิตย์ไม่น่าขาย
ฮ่า
น่าจะขายจันทร์ถึงศุกร์เพราะเขาขายคนทำงานนี่
เว้ย
หล่อมาก แบบตายแล้ว
เอาฉันจะไปได้ยังไงล่ะ
เดี๋ยวถ่ายรูปมาให้ดูถ้าอยากถ่ายได้
ไม่เอา
เดี๋ยวนะคะชิม
อันนี้คือน้ำเต้าหู้ผสมน้ำมะพร้าว
อืม มันดีมากเลยอ่ะ
อืม
อันนี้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 ดีมาก
เออ
อืม
ต้องสั่ง คือมีบุญวาสนาได้มากินร้านนี้ค่ะไม่ใช่ ปกติจะไม่ว่างวิ่งอะไรก็ไม่รู้ถึงไปเที่ยวก็ตามวิ่งทั้งวันเหนื่อย ไม่เคยได้มานั่งพักอย่างนี้หรอก
ศาลเจ้า
klongSan ค่ะศาลเจ้าศาลเจ้าแม่มาโจ
ตรงไปฝ่ามือเออ
อ๋อ
ตรงตรงเนี้ยตรงตรงไปแหละแล้วมันมีเออมันมีช่องที่เข้าไปเลย
ก่อนลงเหรอคะ อ๋อ
อ๋อ
เออเออหมาโจ้เออ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
เออเออไม่เป็นไรเออ
ค่ะ เดินวนไป
ร่างกายต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่ เขามีขยะนะ
นั่นไงศาลเจ้าแม่มารโจ้
เห็นหอคอยปะ
แต่ดันหอคอยอันนั้นไม่เห็น
ถ้าเห็นหอคอยแสดงว่าบรรลุจุดประสงค์ละ ถ้าไม่เห็นหอคอยก็คือเอาผิด <laughs> ผิดที่
อ๋อเห็นนี่ไง นี่ไงหอคอยพี่
เจ็ดชั้นหรืออะไร อ๋อเนี่ยแหละเนี่ยแหละ ประตูปิดคือ เข้าไม่ได้ เข้าลงนะ ยินดีต้อนรับเปิดบริการทุกวัน เดี๋ยวข้าพเจ้าขอถ่าย
เนี่ยสงสารเจ้า
เออ ไม่มีทางเข้าศาลเจ้า แล้วจะเข้าศาลเจ้าตรงไหนอ่ะ
ไฟแดงเนี่ย
เห็นต้นไม้มัน
เอาแบบไม่อ้วนนะ อือหือ ฉีก นี่ทำ
เปิดได้เปล่า
ไม่ได้
ค่ะสวยสวย
อ๋อโอเค
ถ้าได้เข้าไปข้างในสวย
จริงๆ จะลองเสี่ยงวันพระไหมพรุ่งนี้
ไม่ไม่เป็นไรค่ะ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้คือวันพระ
ไม่เป็นไรมาตรุษจีนทีเดียว
ลองดู
ปีหน้า
อุ้ยปีหน้าเลย
ตรุษจีนเหรอ
ไม่เป็นไรไม่รีบ
กินเจ
กินเจอ๋อ
ถ้ากินเจอ่ะ
กินเจ
กินเจให้เข้า
กินเจเดือนโอเคตุลา
กินเจส่วนมากจะเดือนตุลา จะเดือนตุลา
โอเค เดี๋ยวเจอตุลาอีกที
จ้ะ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณ
อ่ะ
คะ
ค่ะพี่ลูกไปห้องน้ำหน่อย
มามาเทศกาลกินเจนะ
ค่ะ
สวยจังเลยค่ะ
ลองถ่ายได้ไหมคะว่าจะได้เรื่องไหม
ได้ค่ะ มุมนี้ดี เอาจากนี่เหรอ
ลองจากมุมนั้นมาก็ได้
อ๋อได้ได้เอาถ้วยน้ำออกก่อน ไม่พอเดี๋ยวดู
ถ่ายผ่านโกโปร
เออ
เท่ๆ เออ เหมือนมานั่งทำอะไรเนี่ย ได้อยู่ได้อยู่พี่
เออ สวยว่ะตักถ่าย มันผอมเพราะว่าตัวไปติดกับฉากดำพอดี
ดีงาม ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ หนึ่งสอง หนึ่งสอง นี่ ไปเนี่ย ค่อยๆหันมา เหมือนภาพมีมิติ
ส่งรูปก่อน
เจ้าแม่มานโจที่ได้รับพรสวัสดิ์รับความสำเร็จ
จะติดแล้วจะพูดกับพี่ยังไงก็ไม่รู้ เพราะว่าเขาเติมเงิน ไม่ติดก็ค่าค่าค่า คือเติม
พี่นุ๊ก นั่นใครที่หน้าต่างอ่ะ เขาเป็นใครอ่ะ
เดี๋ยว
น่ารักจังเลย อย่าเพิ่งไปสิ เธอ